สบายดีจ้าพี่น้องทุกคนมื้อนี้ก็แม่น้อยมาเข้าครัวอีกแล้วเด้อจ้า แม่น้อยสิมาเฮ็ดของหวานหมักสาลีเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้มาผานผานผานก่อนเนาะพี่น้องเนาะผานหมักสาลีแล้วก็สิมาของหวานกินพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าวันนี้ เฮาก็มาผานหมักสาลีกันก่อนเด้อจ้าทุกคนเด้อ เอา
สบายดีจ้าป่าลุง
ผานนี่มันได้ขนาดนี้กับคนพี่น้องนี่แหละ
มันตกอ่ะ
อืม หลายที่นี่เนาะ เนาะ เอาอีกซะ
เฮ้ยมีตัวหน่อยพอ
อืมเมี่ยนซะ
หักลายเลย
มันหลายที่นี่เนาะทอง
น้ำกะทิเขาเฮ็ดเองมันเป็นคนมาเลยบอก
โอ้น้ำกะทิอันนั้นแหละ เรื่องกะทิเนี่ย
โดยตรง
เออ ไป
นะคะ
เนาะของของหล่นเออ พอหลายๆอยู่ ผ่านลงมาโหลดเออ ผ่านแล้วเขาก็สิไปข้างหม้อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเอาไปใส่ ต้มซุปไปจะเอาน้ำตาลลงทำอะไร อันนั้นก็จะเฮ็ดหมดมือเอากับอัน ม่วงกวนเนี่ย ได้ประโยชน์มันก็ได้ประโยชน์ หมดมือเขามันม่วงกวน ข้างหม้อเลยเฮาก็ เอาหมักสาลีลงเลยเด้อจ้าพี่น้องทุกคน อืมเด้อ เกลือกับน้ำตาลลงเจ็ดน้อยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มาเริ่มใส่กันเลยบัดนี้ ของหวานเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ต้องท้องมาต้มสาคูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาแช่สาคูไว้นะ แช่แล้วก็สิข้างหม้อเลยพี่น้อง ต้มสาคูก่อน ให้มันสุกๆแล้วจังสิ มันสุกแล้วเลยจังสิมาผสมกันพี่น้องเอ้ย สาคูเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อมันเฮาก็สิมาข้าง น้ำกะทิเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดน้ำกะทิใส่กับน้ำตาลก็ได้จ้าทุกคนเด้อ น้ำกะทิกับน้ำตาลจ้าพี่น้องก็สิเอาหมักสาลีลงเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็สิเอาสาคูลงบัดแล้วเลยจ้าพี่น้องทุกคนบัดนี้รอแต่ เสิร์ฟเด้อพี่น้องเด้อ อืม ของหวานหมักสาลีจ้ากับสาคูพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ ของหวานเฮาก็แล้วเลยเด้อจ้าทุกคนเด้อมามาบัดนี้ นางเอาบ่ของหวานนี่นาง โอเคโอเคเอามาเพื่อสาวนางนั่นน่ะเด้อ สาวนางก็มาเล่นน้ำสาวนางเบาอุ้มพี่น้องเอ้ยนี่ จะกินบ่หมดเฮาต้อง ให้กินพอดีพอดีพี่น้องบ่ตักหลาย มาให้สาวนางซะนี่
อันเนาะ
นางนัดไอเตอร์เด้
ไอ้เจ้าไอ้รัฐเขาสิกินเลย
บ่จักแล้วเราบ่กินก็จะสั่ง
ไปไปแล้ว
เบิ่งบัดนี้ พาวจะพาวใส่กะทิก่อนเออ
เนั่นน้ำจิ้มซีสันเนาะ
ใส่กะทิเออ
ว่าใส่นั่นนะชาคูนะ
เออใส่ชาคูบัดนี้ใส่กะทิได้จ้ะพี่น้องเด้อ โลดเอามาบวก ใส่ หน้ากะทิราดลงเด้อพี่น้อง โอเค ลงเลย ข้าวเออ อุ้มอุ้มซิมของหวานเนาะ คนละถ้วยเด้อ ยันบ่หมดเด็กๆหลายกะ อ่ะ ท้องเอาหลายบ่ ท้องเอาหลายๆโลดยันทองอยากกิน กินเหลือกระแสเย็นไว้มาค่อยใส่นะกะทินี่ เอาเลยให้สาวหมอกสาวหมิวก็ได้นะ ใส่กะทิให้เขาก่อนเด้อพี่น้องอ่า
มาอุ้มมา
เอาอุ้มที่ใส่ถ้วยนี้ให้เราดอกฮะ เออแบ่งให้นางอุ่น นางอ้นใหญ่อ้นน้อยด้วยจ้า แบ่งกันพี่น้องเอ้ยเห็ดหลายอยู่ แล้วก็ แบ่งให้ลุงพงนำพี่น้อง พอนางทองนำเนี่ย ถ้วยใหญ่เบลอรถเอา สามแม่ลูกเขานางลุงแล้วก็มักพี่น้องเอ้ย นี่อ้นน้อยอ้นใหญ่ คนละถ้วยคนละถ้วยไอเตอร์ได้บ่กินบ่ไอเตอร์นะ น้องเอ้ย แบ่งให้นางอ้นน้อยอ้นใหญ่ได้จ้าพี่น้องจ้าพี่น้องไปส่งให้นางอ้นน้อยอ้นใหญ่แน่ เรามาเทเอาพี่น้องเอ้ย ทองยังแล้วเราไปตักเอาแม่ ไปตักเอาโรเตอร์ ไป อยู่หม้อนั่น ป้าหมักม่วงแอปเปิลเฮาพี่น้องไอ้พุ่น
แอปเปิ้ลนี่
ลายเลย
กลางคืนเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นว่ามันสูงตามเปิงหัวเขาเลย
<laughs> หมักม่วงเฮาลายแท้ลายว่าอ่อนตัวอ่อนโต้นอยู่พี่น้อง ต่ำๆเนาะ ไปใส่หมดแหละอ้น บ่มีอยู่ซ้าย หับข่อยแน่ วางก่อน
จะเหยียบดิ
โอ้ ห้องอีอ้นมาเทเอาเด้อเออเทจะถ้วยแล้วให้เราให้บอลมาเทเอาไป ให้คนซื้อเองเดี๋ยวนะ เอาเอาขอพี่มือขอโดเห็ดครั้งแรกนั่น
ไปอยู่นี่
อ่า
น้ำหวานสาลี
อ้าเกลือเหยียบ
อีหยังอุ้ย เกือบกูกัน กะยาบักกะซังเมฆน้อยเขาบ่
น่ารัก เอาลงไปแล้วก่อนอันนี้ก่อน
เอาเอา เอาเอา
มามา
ไม่อยากแล้วเนี่ย
อันน่ะให้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเมฆเอ้ย ฮ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างก่อนปะเออกินก็จังกินมานี่ก่อน
กำลังอยากเลยนะ เอาถ้วยหนึ่งคนละถ้วยไปต้นเด้อเหลือหลายอยู่เด้ออยู่หม้อเด้อไปตักเอาอีกเด้อ
รถไปยังรถหนักๆให้เอาหน่อยป่ะ
โอ้ยให้เด็กน้อยเด้
แม่น้อยปวดน้องเมฆพี่น้องเลย
อืม
กินของหวาน
กินอยู่เด้อพวกเจ้าเด้อ
เขาได้ยินอยู่ทองเลย
ลุง
บ่บ่ได้ยินซ้ำ
ฮะ
แม่นทั่วก็ได้เนาะ
มันถ้ามาจะซื้ออื่นกับพี่น้อง
เห็นอยู่
อืมแซ่บ <laughs>
เอาไว้ละนี่ ไปเอาถ้วยมาไว้ไปลุง เออเอาบ่วงเด้อนางเด้อ สาลีสาคูข่อยเฮ็ด บ่ฮู้สิเฮ็ดอีสังอยู่ซื่อๆก็เลยเฮ็ดของหวานกินแบ่งกันว่ะ
คิดละ
โอ้สองคลิปนี่แหละอ้นเลย กินได้
แซ่บบ่แม่
เรากินเป็นยังเราสมกิน เราหยัง
กินข้าว
บ่กินข้าวเลยบ่ อืมตักเอาบ่วงลูก ตักเลย
เดี๋ยวลองลุงพี่น้องเลย
เรากินอยู่
ลุงกะหากะทัดสโลมนะลุงลุงกะ
เป็นเรื่องลุงกันเนาะ อันนี้เราบ่กินข้าวบ่น้องลูก คือว่าเรากินข้าวอยู่
กินข้าวไก่ไก่ทอดก็ยังอยู่
ห้าออกบ่ ซื้อมื้อเช้าเนี่ยได้ แต่มันเห็นหลายๆคน ยังอยู่บ่
ลุงส่วนหลายแล้วบ่กินข้าวหลายหั้นน่ะ
ไก่ทอดกระเรืออยู่คือบ่กินข้าวนี่นะมันบ่อยากบ่ บ่ลุงกินข้าวเปียกข้าวเปื่อยแล้วจะอ้นบ่ได้ซื้อข้าวเปียกเส้นได้ลอยนะ
โอ้ย ข้าวเปียกก็ซื้อให้กินมันก็
บ่
กินอยู่หยอกสองเส้น
แล้วก็แล้วบ่จักแนวสิเฮ็ดเนาะ
ชะอดบ่อยู่ก็กิน
กินสองเส้น
ชะอดบ่อยู่ก็กินหมี่นุ่งลุงบ่อยากข้าวเด้ซะ
อืมน้องลุงเรา หากเราสูงได้เลยเราก็แข็งแรงอยู่ตีเราก็ได้ หมอนี่ได้สั่งหมอโกนนี่ได้สั่งหมอนี่บ่ได้ให้เว้าได้หมอนี่
<laughs>
อืมไม่เว้าเลยนี่ เอาไปแช่เย็นไปให้เจ้า อันนี้แน่ กระแซบอยู่แล้วเห็นว่ากระไดเนาะซิบ่ค่อยเฮ็ดครั้งแรกเลย เป็นอะไร มันบ่ได้หวานแห้งเนาะ
หวานพอดีกิน
คันหวานแห้งแล้วขอยยันขอยเลี่ยนขอยเลยใส่แบบพอดีพอดีเอาจ้ะ หวานแห้งแล้วมันก็สิเลี่ยนนะ อีอ้นมันนอนบ่อันนี้บ่
บ่ได้ยินดอก
ไปส่งให้เราเด้อ
ลองโทรรอดิ
ไอ้ทองไปส่งให้เออโทรโทรเบิ่งเนาะอ้น โทรเบิ่งดู
แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่อ้าเจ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 ้า
แม่มันเห็ด กูสิเสียบสิตายเลยแม่เอ้ยเนาะอ้นเลย เอาไว้แม่ลงเหยียบมันเลยป้าซอดตุดได้หมดแห้งแต่
หุดลงหลุมแล้ว เมฆ
เอาไปไป โทรเบิ่งดูให้มันมายิงเอาอยู่ใน สากจะหมดเลย
ขนมเต็มเทินหลังตู้เย็นนะกะ
ขนมกะเต็มมีจังกะเต็มนุ่มกะเต็มนุ่มเนยบ่แม่นสิอึดสิอยาก เราสุขภาพเรามันมันน่ะซื่อๆ
มื้อนั้นก็มื้ออากาศร้อนๆเนาะโดดซื่อๆเลือดดังก็ยังออกเลย
เออเราเป็นเพราะอันนี้เพราะสาเหตุมันเนาะ
เลือดดังกันยังไหลอยู่เลือดดัง
ได้มื้อนั้นก็โดด
มันเป็นเพราะไอ้จังแหละ
สิบเอ็ดปี
โดดซื่อๆเนาะลุงเนาะ
เออ หลายปีเลยเราอันนี้มาเนี่ยกันเนาะ
ตั้งแต่น้อยพูน จนสิบเอ็ดปีเนี่ยยังไหล
มันเป็นเพราะไอ้จังในสาเหตุมันรู้จักเลยบอก
บ่ฮู้ บ่เคยถาม
หมอไทยก็
ยานมึงเด็กเอ้ย
โดดซื่อๆก็เลือดดังออก
ลองไปไปเช็คเบิ่งเลือด
เคยถามหมอเธอหนึ่งไปโรงหมออยู่มุกดาหาร
อืม
เลือดกำเดาซื่อๆบ่มีหยัง บ่ได้รุนแรงบ่ได้แรงอีหยัง
ได้เลยผัดพอนะเนาะบ่อยากขยายห่างกายบ่อยากขยายนะ
หักเลือดหักไหลหลายหลายได้ในดัง ยามมันไหล
เขาเห็นอยู่ว่ามันไหลมันไหลออกมันหลุดหล่นไหลออกมา เอออันนั้นหรือว่าเส้นเลือดฝอยเพิ่นนั่นนี่แหละ อ่อนแอบ่สิ
พูนพูนพูนไปไว้พูนศาสตร์นะ
ป้าผู้ลูก ไปป้าผู้
บ่จักอยากหอบส่งป้าส่งก็อยากลุดไปเลย
มามาถ้วยโอ้โห ส่ง
ศาสตร์อีกเอา
บอลเอ้ยมามากูเทให้มึงบอลี
ไว้ดๆ
เอาไว้ดีๆลูกนี่อ้าวไปอยากกินนม
น้ำอันนั้น
น้ำยา หมอนี่หมอนี่แข็งแห้งแน่นหมอนี่ฮะ
กินเด้อวิตามินนะลุง แม่ซื้อมากินน้ำกันกับน้องเลย
บอกไอ้ติ้มมึงบ่อยากบ่นี่
มันยิบแล้วมันเป็นแนวนี้
มึงเอาเพื่อ ป้าก่อนมึงจะซื้อไว้บ่
มึง อันนั้นมึงนุ่งดีๆส่งมึงจะได้มึงสิหอบ
หุ่งดีๆส่งครับจะหน่อยมันสิ คอมันไปทางใดคอส่ง
มานี่ดุมานี่ดุมึงมานี่ดุมาหาป้านี่
มัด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  หัดให้ในอด
ติ้มไปจับยางมาดุ
เจ้าบอลข้าวเลยจ้ะ ข้าวเลยจ้ะ ข้าวเลยจ้ะยิ้มจ้ะ
จึงว่าฮุบส่งน้ำฮุบสาดน้ำ
ข้าวเลยจ้ะ ข้าวเลยจ้ะ
ของมันสิเหี่ยแล้วไม่ได้
บักหลาเลยจ้ะ
มันสิขอบสิเจ้า
บักหลาเลยจ้ะบักหลาเลยจ้ะฮะ บ่ บักหลาเลยจ้ะยิ้มนะ
มันคือบ่ไปดินกับอีใหม่
เอาคุณมาส่งของหวาน
ว่าใส่ไม่เท่าแล้วมันมันหูแล้ว
ว่าอ้วนเฮ้ยโอ้ย
บอลเอ้ยกูเราเมื่อยนะมึงเลย
เดี๋ยวไปดินบ่ กูว่าสิเอายางมา
อืม อืม
แต่ว่ายางมันขาดก่อน ยางเต้นหั้นนะ
ไหวดอกกู
เดี๋ยวมึงบ่ลิ้นนำ
ป้าจะหนักเนาะ มันอยากให้กูอุ้มมันให้กูนะให้อุ้มอะไรให้เลยอุ้มมันก้อนจากบาทนึง
อายุใครได้ฮะกับแปดปีจังว่า
เด้อลูกแช่เย็นไปกินได้หลายเด้อ
ใหญ่
อายุมันหาเก่าเนาะ
แปด
ขนาดขึ้น
มันเบิ่งแม่มันก็แม่มันก็บักใหญ่เป็นแม่
ขึ้นแล้วจักน้ำข่อยมื้อไหนจนอยากล้มมันขึ้นมาได้หาจนอยากปีน
บ่ ที่เล่นมา
มันขึ้นขึ้นมาได้หาจนอยากล้ม
จริงจริง
ขึ้นก็ขึ้นซ้ำโดดเอาซื่อ
ซ้ำอีทองเลยไอติม
บอกอันนี้มัน ซ้ำกันแล้วนะไอติม
มันจะนั่งเลยเราไปซ้ำ
หาก หากอีท้องได้มันนุ่มมันยังอ่านท้องคือ
เอ้า
ลายกว่าอีท้องอยู่เออลายกว่าอีไอติม
เฮลโล
สูงสำคัญ
ซ้ำกันแล้วสูน่ะ ยาอย่างนั้นเนี่ย
อันเพื่อแร่
มันกินเออมันกินเฉยเนาะ
กิน
อะไรบักมันสลัดอะไรกินเกลือเลย
หัว
สลัดมันสลัด
มันหวย
เอา
สลัดอะไรมึงเนี่ย
เกลือแร่เอื้อยมัน มันกินจนอยากเบิดแล้ว
มันกินจนอยากหมด มันสลัดข่อยว่ามันเลยสลัดเนาะ
เต็มกระตุกอ่ะ เอาเอื้อยมันส่งพี่
เออ
มีแต่มันเลยกิน
มันสลัดไปเนาะมัน สลัดอะไรมึงนี่
อีนี่บ่ได้กินเลยเกลือแร่น่ะ
น้องยัดมันก็นี่น้องยัดมันก็นี่
หัวแอกแอกกินของเอื้อยน่ะ
ถึกใจเพิ่นได้สลัดอะไรกูว่ามึงจะกินเกลือแร่เข้าไปแล้ว
นี่มันมีแผลนี่กูกูตื่นนั้นกูตื่นอันดำๆมัน
มันยัดขาดเกลือแร่ได้พี่น้องไอ้พวกหลาน บอกยัง
หัวเมื่อกี้นี่
ยังมาทันแห้งแล้วโอนจะเฝ้าเห็ดมันก็ยาก
กูตื่นอัน
เออ
ตัด
ดำๆในหนา
เส้นมันเออ
แล้ว
มันนี่นี่
มันก็สีอัน
แพ้ฮะ
เนาะ
นั้นแหละมันก็สีอัน
เอ้าเรายมบ่ได้ไปเอาออกหัวหรือแบบปะ
มันเออนั่นได้มัน อันเข้ากัน
ยัง
เลย
มันติดกันเลยเนาะ
แหละ
เห็ดมันแล้วจนมันไหล
สิติดผายแล้วขันบ่เอาออก
เนาะ
เอาก็ต้องออกก็มันมังๆนี่แหละเนาะ
เออ
เยอะอี อันนั้นใส่แฟบว่าสิ
จักแล้วว่าสี่โมงครึ่งยังว่ามาอยู่
มาก็ยังบ่มา คือสิห้าโมงบ่เดี๋ยวนี้ฮะ โอเคแล้วค่ะพี่น้องวันนี้สิได้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พอกันคลิปใหม่เด้
มันเป็นอะไร
อย่าพา
มันอัน
อทุกคน
ไปได้จังหน่อยอัน
นะ
เออนางมาจับช่วยกัน
เออค่อยก็อยู่ในนี่แหละห้องค่อยโลด เขาอยู่นี่เขาอยู่ในเฮือน